โอ้โหชันมาก มีนาหลอกพี่สวยมากเลยมีนามีน้ำไหลขนาดถนนน่ะดูดิ
อุ้ย <laughs> แม่แม่หมูดุ
เราไก่ก็ทำเองยกพื้นสูงเพื่อให้ได้ สวัสดีครับ น้องมีนาคนสวยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอ้า มีนาคนเมื่อกี้ที่จับปลาพี่ไปไหนเนี่ย อันนี้คือสาวเมืองที่ไหนเนี่ยมันมันอยู่บนรถพี่ได้ไงอ่ะ
พามาเที่ยวค่ะ
เอาเที่ยวอ๋อแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยพี่ไม่เข้าใจน้องมีนาพาพี่เข้าป่าทำไมพี่ต้องการไปเที่ยวห้างกันสาวสวยคนนี้อ่ะ
<laughs> ไม่มีห้างค่ะ
อ๋อไม่มีห้างนะมีแต่ป่านะคือถ้าถ่ายเขียวดูพี่ได้
<laughs>
นะถ้าถ่ายขาวต้องไปไกลๆ ไม่ใช่นะดูทั้งได้สองสายละเอาเป็นว่าวันนี้คือเรามาที่ไหนนะมีนาบอกให้ทุกคนฟังหน่อยดิเพราะว่าเห็นแบบเขาปลูกบ้านแบบเก่าๆแล้วก็ดูดีเขาเอาส่งมาขายที่นี่คือที่ไหน
อันนี้คือหมู่บ้านไม้ซางหนามค่ะ เป็นสมัยก่อนคือแบบไม่มีอะไรเลยแบบหนูเคยอยู่อยู่แบบแป๊บหนึ่ง
อืม อ่ะตรงนี้ก็เคยอยู่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ก่อนพ่อแม่หนูย้ายที่อยู่
อ๋อ
แต่ว่าแต่ก่อนคือแบบไม่มีอะไรที่มันเนี้ยค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกนะเดี๋ยวหันไปดูก่อนนี่คือตอนนี้คือเริ่มเป็นตึกเริ่มเป็นร้านค้าเริ่มเป็นโอ้โหแบบที่อยู่อาศัยหมดแล้วแต่ก่อนตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นป่านะ
เป็นป่าค่ะแล้วก็
เออนะ
จะมีบ้านแบบอย่างเงี้ยค่ะเยอะ
ตามริมเขานะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าเข้าบ้านใครเลยกลัวเขาไล่อ่ะ
ตอนนี้หนูไม่รู้จักใครแล้ว
เออไปนานแล้วนะก็ก็คือคือการที่ว่าเราไปอยู่ไกลๆคือการที่จะให้รู้จักคนที่นี่ก็คือเป็นไปได้ยากนะไปดูวิวก่อนอันนี้คือแม่น้ำอะไรอ่ะเมื่อกี้ที่เราไปหาปลาไหม
ค่ะ น่าจะแม่น้ำเดียวกันนะคะ
แม่น้ำของนะครับไม่ใช่แม่น้ำเดียวกันนะจ๊ะแม่น้ำของ <laughs> เขาคงคิดว่าเรามาซื้อสุ่มไก่วะเนี่ย <laughs> ขมองเต็มบ้านเลย
ซื้อไหมคะ
นู่นครับดูไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับนะ เสาไม้ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับแต่บ้านหลังนี้ดูดีมากครับดูดิ
วิวสวย
เขาปลูกเออเขาปลูกแบบชมวิวตรงด้านล่างครับแล้วก็เลี้ยงไก่ด้วยนะ คราวนี้หนุ่มๆเต็มบ้านเลยเขาคงมองอะไรที่สวยกว่าวิวแน่ๆเลยจ้ะ ก็เป็นน้องมีนานี่แหละ เข้าไปนี่คือมันจะไปสุดที่ไหนน้องมีนา
อืมหนูเคยเข้าไปลึกสุดแค่ หมู่บ้านอะไรนะ
ปางคลองถึงไหม
ไม่ไม่ไม่เคยค่ะหมู่บ้านอะไรหนูจำไม่ได้แล้ว
หรอแต่พี่จำได้ว่าเออพี่มีแฟนคลับทักพี่ปางคลองแต่ว่าไปสุดที่นั่นแต่ว่าจะเขาบอกว่าก็มันเริ่มเปลี่ยนไปแหละแต่ก็เราไปตามไร่ตามดอยเนี่ยก็ยังคงมีบ้านแบบนี้ให้เห็นอยู่เมื่อกี้มีบ้านเก่าๆข้างทางเยอะอยู่แต่ครั้นี้ ทางมันแคบมันจอดไม่ได้ไงเราก็ทีมคันอะไรที่มีนะว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยไม่ไม่ไม่จอดแล้วพี่ก็เลยมาจอดแบบที่แบบมีที่จอดรถแบบกว้างๆดีกว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าวิ่งไปสุดจริงๆอ่ะมันทะลุชายแดนได้ มีนาสนใจจะไปอยู่แถวชายแดนกับพี่ไหมครับ
<laughs>
นะ
ช่วงนี้อันตราย
แต่อันตรายทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> ไปนี่โดนสอยแน่เลย แต่วิวดีนะเนี่ย
<laughs> สวยค่ะ
นะสวยจริงๆ สวยไม่มีที่ติสวยไม่บรรยะบรรยังตามคอนเซปต์การเดินทางของพี่เลยเนี่ยนางเอกอ่ะ
เอ้า <laughs> ก็
นะ
เออหมาข้ามน้ำ
อุ้ยดูเฮ้ยหมาจมน้ำ
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่จบ
นู่นนู่นนู่นดู มันฉลาดมากเลยมันลอยตรงนู้นมามันมันเพื่อมาไล่เรามันมองหน้าเราใหญ่เลยมันอึ้งอ่ะ ดูดิมันลอย <laughs> มันจะไปจับปลาหรือว่าไงวะเนี่ยมันมองปลามีนามันมองปลามันคงเจอปลาปลาแค่นะ มันเออมันอาจจะเจอปลาสังแงะมันอาจจะเจอปลาสังแงะก็ไม่รู้
มันจะกลับบ้าน
<laughs> เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้นะเออมันน่าจะไปจับปลาสังแงะอยู่เมื่อกี้มันลอยมามีนาชี้ผมดู งงมากเลยอ่ะ เออ น้ำแรงน้ำแดงด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูนะลึกๆมีนาบอกจะพาพี่ไปเก็บอะไรนะ
เออเขาเรียกว่า ถ้าภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่า หมักไม้จรานค่ะ
หน่อไม้จรัน
ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นถั่ว
อืมไอ้ที่มันมันเปลือกเล็กๆคล้ายๆไอ้ที่กินแล้วมันมันที่เอามาคั่วก่อนนะ
เปลือกสีน้ำตาลค่ะ ใช่ค่ะมันหอมอะแต่ก่อนหนูชอบกินมากเลยแล้วแบบไม่ได้กิน
อ๋อ เหมือนพี่เลยอ่ะพี่ก็ชอบกินอ่ะ
<chuckles>
อยากกินมากเลยอ่ะต้องแบบต้องให้มีนาพาไปหาแหละ
ค่ะ
นะ ก็ถ้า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 ไม่มีนาไม่พาพาไปหาพี่จะลงไปหาปลากับไอ้หมาตอนนั้นแหละมันยืนมันยืนเล็งอยู่นานแล้วไอ้หมามีนา ไม่ไหนเลย ไป เดินทางกันครับเดี๋ยวหนุ่มๆมองแน่ๆเลยสาวสวยมากับพี่เนี่ยเห็นไหมรถรถขนส่งก็มาด้วย ตอนนี้เราเดินทางมาไหนไม่รู้ครับต้องสาถามนางเอกของเราก่อนว่าหลอกพี่ไปไหนอีกแล้ว
อันนี้ทางเข้าไปห้วยซ่านในค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่
หมู่บ้านที่ ค่อนข้างที่จะยังกันดารอยู่อะค่ะเหมือนแบบห่างไกลอะค่ะไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงเหรอ
ค่ะเออ
เออดีดีจังเลยมีนาพี่ต้องการสิ่งนี้แหละ
ต้องไปดู ค่ะ
เป็นคอนเทนต์พี่ไง
ต้องไปดู <chuckles> ค่ะ
แล้วสะพานนี่ก็คือโอ้โหดูดิรถนี่สวนทางแทบไม่ได้เลยแล้วทางนี่คือดิบจริงๆ เออมีนาเอ้ย
นี่แค่เริ่มต้นนะคะ
จะมีแค่เราแล้วนะดูดิต้นมงต้นไม้ก็แล้วก็น้ำแดงๆครับนี่ โอ้โหดูสุดมากเลยมีแต่เขาอะ พี่พี่ต้องเปลี่ยนเป็นโฟก่อนเลยก่อนพี่พี่ไม่มั่นใจแล้วแต่ผมเปลี่ยนเป็นโฟก่อนนะกันเนี่ยนะมีนานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วด้านในมีจะมีร้านค้าอะไรให้พอเราไปซื้อแล้วเราใช้ชีวิตอยู่สักเดือนหนึ่งไหม นะ
<chuckles> ไม่แน่ใจค่ะต้องไปดู
ไม่แน่ใจเอาละเข้าทางแล้ว มีนาจะไม่อดตายแต่มีนาจะอดอยากเชื่อพี่แล้วดูทางครับโอ้โหชันมาก มีนาหลอกพี่หรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวลองดูดิโคตรชันเลยไปแล้วอัดโฟแล้วครับ
โอ้
โอ้ ปาโท
อืม
ครั้งแรก
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ข้างในนะคะ
แล้วดูดิ ปาโทอีกโค้งหนึ่งโอ้โหหักซอกโอ
ฝนตก้
ย เออเออมีนาคิดผิดว่าดูทาง พี่เปลี่ยนโฟมานี่คือโอ้โห ปาโทปาโท มีนาลอกพี่มาเนี่ย
โหดมากโหดจริง
ดู โอ้โห มีนาจ้าเออเดี๋ยวขากลับมีนาเดินกลับเลยนะแต่มีนาทำอย่างนี้ครับพี่ แล้วหมู่บ้านนี่ยังไม่เห็นเลย
ค่ะเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
เมื่อเริ่มต้นนะใจเย็นๆครับอันนี้คือแค่ให้ได้เสียวๆอุ้ย ดูข้างล่าง ดูนะที่เราขึ้นมาครับปาโถ โอ้โห สุดละสุดละถ้าจะสุดละโดนมีนาหลอกวะเนี่ย โอ้โหทางเป็นทางดินน่ะ โอ้โหดู แล้วดูร่องรอยในรถไม่ค่อยวิ่งมานะ หน้าฝนตกหนักๆนี่คือน่าจะลำบากครับคือเป็นร่องหมดเลยครับนี่ต้องโฟครับรถแบบว่าเออไม่โฟนี่ไม่แนะนำครับดู มีแต่ขึ้นเยอะขึ้นครับลงนี้ก็น่าจะชันน่าดูเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงจุดที่เป็นไฮไลท์เลยแม้กระทั่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมเสียวมากเลยคือ ถ้าไม่ใช่มีนาพี่จะไม่มาเลย มีนาให้พี่ขึ้นเขาเนี่ยคือขึ้นยังไม่หยุดเลย พี่ไม่รู้ว่าอีกกี่กิโลจะถึงที่หมู่บ้านเนี่ยมีนาแต่ตอบพี่ชื่นใจทีนี้
อีกประมาณสิบ
มีนา
สิบกว่าค่ะ
มีนาดูทำไมรถมีเลนเดียวดู เอาทางเข้าไปดู
ใช่ ใช่ค่ะมีประมาณนี้
เอาเดี๋ยวพี่ดูให้คนดูดูก่อนคือชันมาก แล้วค่อยๆนะครับรถมีเลนเดียวเมื่อกี้โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้ยินเสียงรถสวนไม่มีรถสวนมาเลยสักคันนะครับเนี่ย ดูต้นไม้ดิโอ้โหคือ ทาง สุดจัดอ่ะ เนี่ยเขาร้องเนี่ย คือถ้าไม่ใช่มีนาหลอกมานี่ไม่มาแล้วมีนาหลอกไม่ได้อ่ะ สาวบางลำค่าสาวเมือง โอ้โหนี่ต้องต้องไปอยู่ในเขตอำเภอเมืองใช่ไหม อำเภอเมืองนะครับ โอ้โหดูทาง หน้าผาตลอด ค่อนข้างน่ากลัวมากมีนาบอกเพิ่งจะรู้ว่ามีนา โอเคครับแล้วน้ำไหลมาดูดิโอ้โหฝนก็เพิ่งจะตกมาครับนี่ ค่อยๆครับค่อยๆครับผมเสียวครับ มากอ่ะจะป่า แล้วดูดิมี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 ถนนมีมีไอ้เส้นสีขาวข้างๆนะครับขอบขอบเลย ตรงกลางไม่มีเส้นแบ่งเลนนะครับรถวิ่งสวนมานี่อันตรายมากๆเลย เราต้องรีบรถนี่นะครับ พี่มองไม่เห็นรถแล้วเนี่ย โค้งอ่ะ โค้งหรอก เราต้องได้ ต้องต้องต้องขับ โอ้โห เลย เออเดี๋ยวเราพี่ขับรถก่อนเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นทางปูนครับแล้วก็รถวิ่งได้คันเดียวนะครับถ้าเกิดรถมานี่ก็ต้องลงไปหลบข้างๆนะครับรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นมาก คือต้องต้องขอบคุณมีนาครับพี่กำลังจะหลับจะหลับพี่ตื่นเลยตาพี่สว่างทันทีเลยเพราะว่าพี่ว่าเจอพี่เจอเส้นทางเนี้ย มีนาจะไม่ทำอะไรพี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ถ้ามีนาทำอะไรพี่จะจอดตรงนี้แหละ <laughs> ได้เนาะ ไหวไหมมีนา
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะอ่าไม่ปฏิเสธนะเออตามนั้นแหละนะโอเคหาที่จอดแล้วไปครับ <laughs> ดูขึ้นยังไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้ย มันมากมันมาก ผมเห็นบ้านแล้ว เรารอดแล้วคือแต่ว่าเห็นอยู่ในหุบเขานะครับไม่ได้เห็นอยู่ตรงด้านล่างนะครับนี่เนี่ยดูหลังคาแจ๊ะๆเลย โอ้โหมีนานี่นี่ใช่หมู่บ้านที่เรากำลังตามหาไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมันมีทางเล็กๆไปต่อนะไม่แน่ใจว่าไปทะลุที่ไหนครับไม่แน่ใจไปไล่ไปสวนหรือเปล่าแต่ว่าหลังคานี่คือแบบ เป็นสังกะสีอ่ะ
ตอนนี้เริ่มมี
โอ้เป็นหมู่บ้านใหญ่ว่ะ มันไม่ใช่บ้านเล็กๆกับมือนามเป็นหมู่บ้านใหญ่เนอะ
ค่ะ
เออนะน่าสนใจมาก
คน คนน่าจะเยอะขึ้น
มันน่าจะเยอะขึ้นนะ
กว่าแต่ก่อนค่ะ
เออไม่เป็นไร ขอให้แบบเราได้เจอผู้คนเถอะข้าวยังไม่กินเลย มีนาน่าจะหิวข้าวด้วยแหละครับนะ ลงเขานะครับอยู่ใน หุบเขาจริงๆอ่ะ
ลงอีกแล้วค่ะอันนี้ทางถนนเล็กลงอีกแล้วค่ะ
เล็กลงครับรถสวนไม่ได้ครับต้องบีบแกเว้ย พี่บีบแกก่อน แล้วก็เบรกด้วยโอ้โหลงจัดเลยอ่ะ <laughs> คือวูบเลยนะ
ตอนขึ้นนี่ก็
ตอนคือก็อัดมา
ค่ะ
เออใครไม่เคยเห็นทาง adventure ดูช่องผมนะครับผมต้องแนวนี้เลย โอ้โหดูต้นไม้ใหญ่มาก มีนะ
อืม
โคตรใหญ่เลยครับดูนี่
น่าน่า
ตั้งแต่หลายร้อยปีเนี่ยดูต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับใหญ่จัด นะครับ โอ้โหเห็นว่าสวยมากเลยมีนาบนดอยนั่นเลยอ่ะโอ้ดู ยังไม่สุดยังไม่สุดเห็นเห็นแล้วยังไม่สุด ก็นายจะตรวจโควิดด้วยแต่ว่าไม่มีคนตรวจครับนะ เราเรามากับอ่าบอกก่อนเมียมากับน้องๆที่รู้จักคนที่นี่นะครับน้ำไหลนี่นะ นี่นะอยากอาบน้ำไหมครับ โอ้มีน้ำห้วยครับก็จะอนุรักษ์ปลาละมั่งเงี้ย อนุรักษ์ปลานะครับ หาปลาไม่ได้ครับเดี๋ยวจะไม่ได้ <laughs> จะไม่ได้จากหมู่บ้านครับต้องเสียค่าปรับก่อน โอ้รถสวนเอาพอดีเลย ไม่เข่ากับเราเราถอยเว้ย เอาถอยเว้ย เขาถอยให้เว้ย เรากำลัง เขาจะถามว่าเรามาทำอะไรกันเนี่ย คือมาที่แรกก็คือสวนเข้าบ้านปั๊บสวนกับรถเลยครับเนี่ย รถเขาไม่ค่อยติดรถเขาออก ออกผมก็ไกลเห็นกล้อง โอ้ลงเรือนะครับลงเรือ เข้าซ้ายขวา เข้าซ้ายเข้าทางขวา ขวา หมู่บ้านครับโอ้ดูสวยมากเลยมีนามีน้ำไหลขนาดถนนนะดูดิเอารถไปจอดตรงล่างเดินดีกว่า หมูไหน ในหมูโอ้ย
อ๋อ ตกใจ
ต้องกระจายหมูหมูปลา หมูปลามีนาเราไปจับหมูเร็วโอ้ข้างบนเป็นดอยเนาะ มีนาลองไปจับหมูปลาก่อนเร็ว
ไม่ใช่ค่ะอันนี้หนูชาวบ้านค่ะ
ไปโอ้น่ารักมากธรรมชาติดีมากเลยไม่ได้มานี่คือร้องไห้เลยนะ
หมูน่ารัก
ไปเดี๋ยวให้น้องๆมีนาลงด้วยนะครับพอดีผมเอาน้องๆมีนามาด้วยนะครับก็เพราะว่าเรามากันไกล ดูดิ มันห้วยไส้ครับธรรมชาติอันสวยงามตามท้องเรื่องรอทุกคนให้ได้ชมอยู่นะครับดูดิปลูกกระเทียมแล้วก็เสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดมาแบบเต็มๆครับแล้วดูดิบ้านบนดอยดูน่าสนใจมากแล้วตัวนี้ก็จะเป็นบ้านที่เป็นว่าเป็นบ้านเนี่ยผนังที่เป็นไอ้ไม้ไผ่เห็นไหมต้นมงต้นไม้ครบวงจรหมดแล้วมีน้ำไหลข้างๆ มีนา มาหาลูกๆก่อนเลย
<laughs>
คุณแม่
ไม่ใช่แม่หมู
ไม่ใช่แม่หมูอะ
ค่ะโอ้ยน่ารัก
รู้จักลูกๆไปก่อนเออน่ารักมากเลยดูดิ คืออันนี้ไม่ได้มานานแล้วนะรู้สึกว่าสวยอยู่เหมือนเดิมไหม
แต่ก่อนมันจะมีบ้านแบบเก่าๆเยอะกว่านี้อะค่ะ
แต่นี้รู้สึกว่าเป็นเริ่มสังกะสีนะเป็นบ้านไม้นะอืมดูดีมาก
แต่ว่าตรงนู้นยังสวยอยู่นะคะ
ขึ้นขึ้นดอยไปก็เราก็จะเห็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นราบเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งแต่โรงเรียนเล็กมากเลยน่ามาแบบ มาทำกิจกรรมสักหนึ่งอย่างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมีนาถือกล้องทีพี่จะไปหาอ่าน้องๆหน่อย
นะคะ <chuckles> อุ้ย <chuckles> แม่แม่หมูดุ <chuckles>
หมูป่า หมูป่า
เกือบโดนแม่หมูกัด
โอ้ย พอเราเข้ามาวัดเริ่มเห็นคนมากมายเลยหรือว่าเขาพักเที่ยงมีนาไปดูน้ำก่อน
ค่ะ
เออชุดสาวชาวป่าที่ถูกใจพี่มากเลย
<chuckles>
จะมาเอาชีวิตรอดกับพี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะไปไปเอาชีวิตรอดได้รอดแน่นอน <laughs> ดูดีเนี่ยสายน้ำนี่คือลัดลัดเลาะตามถนนนะครับลองดูดีๆครับเนี่ย คือเป็นเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ไหลมาจากเขาเห็นไหมครับดูดิ เนี่ยโอ้โหมีนะปลาก็มีอ่ะไม่เห็นตัวปลาแสดงว่าอนุรักษ์แน่ๆเลยครับเนี่ย ใช่ดูเนี่ยดูบ้านคนยังเป็นบ้านวิถีเดิมๆนะยังยังดีอยู่มีนาพวกขนมขนมเขาก็ปลูกอยู่เนี่ยแล้วต้นไม้รากไม้ใหญ่มาก สุดจัดนะมีนาบอกนะ อย่างนี้เราไปด้วยกันยาวๆนะ เออแต่จะใส่ชุดสาวชาวป่าหน่อยนะพี่ทำใจไม่ได้จ้ะ
<chuckles>
<laughs> นะดูดีมากดูดีเกินที่พี่จะรับได้นะเอ้ยมีคนผู้ใหญ่บ้านมา
ใหญ่มาก
<laughs> เข้ามาดูว่าใครเข้ามา
ค่ะ
เราเดินขึ้นมาตรงโรงเรียนนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้คือผ่านโรงเรียนแล้วก็มีแยกสามแยกนะครับเรากำลังจะขึ้นดอยผมเลยบอกว่าเดี๋ยวขากลับเราอาจจะแวะ ออกเลยก็ได้อาจจะไม่ได้แวะนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คนส่วนใหญ่พูดฟังภาษาไทยได้ไหมมีนา
เหมือนฟังได้แค่นิดๆอะค่ะ
เป็นคนสมัยรุ่นรุ่นนี้คือได้อยู่แต่คนรุ่นรุ่นก็อาจจะไม่ได้นะ
แต่แบบ ใช่ค่ะเวลาพูดด้วยเขาก็อาจจะแบบตอบไม่ได้แต่รู้เรื่องอย่างงี้
เออ
<chuckles>
อันนี้คือเน็ตเน็ตบ้านนะเน็ตทีอ่าเน็ตประชารัฐเนาะ
อ๋อ
ใช้โซลาร์เซลล์เออไม่มีไฟฟ้าจริงนี่ว่ะ
โซลาร์เซลล์จริงวันนี้โรงเรียน
เออ หิวข้าวไหมครับ หิวไหมเออเดี๋ยวเราจะล้มหมูกัน <laughs> หมูหันก็ได้จ้ะ
โอ้นะคะ
ตรงนี้คือแบบว่าถ้าเกิดเราลงมาเดินปั๊บมันจะก็เหมือนบ้านทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดเราดูข้างนอกเราดูจากบนภูเขามันสวยมากนะ
บ้านสวยมาก ใช่ค่ะ
มันเลี้ยงไล่ระดับกันจนแบบว่าเออน่ามาเดินเล่นเนี่ยแต่พอเข้าจริงเนี่ยคือ มันก็แค่แบบว่าเออเป็นหมู่บ้านทั่วๆไปตรงนู้นก็เก่าดีอ่ะเนี่ยคือมันวนได้หมดเลยทั้งหมู่บ้าน เอาไงไปร้านค่ะ
เดินไหมคะหรือว่า
เออเออไปหาบ้านเพื่อนของ น้องๆกันดีกว่า บ้านไหนอ่ะ
บ้านไหนคะ
อ๋ออ่ะโอเค ไปไป บ้านเก่าอยู่เดี๋ยวไปดูบ้านที่ว่าเออลองไปดูแบบเพื่อนๆหรือพาไปหาของป่าดูอะไรแปลกๆกินหน่อยก็แล้วกัน ส้มโอ
นี่แปลกไหมคะ
โอ้นั่นบักส้มโอ
<chuckles>
โอ้นี่มันบักขนุนขนุน
ทุเรียน
ไปดูไปไปยกทุเรียนให้พี่ดูสิจ๊ะ
<chuckles> ไม่เอาค่ะ
ใครเอาขนุนเอาไว้เนี่ย
เขารอให้มันสุกนะคะเอามาตากแดด
โอ้เหรอ จ้าจ้า
ค่ะ
โอ้ดูบ้านสวยมากมีนะ
หมูผอมมาก
มีนาไปดูหมูมีนามีนา โอ้ยสวยมากอ๋อนี่บ้านบ้านเพื่อนของน้องๆด้วยเอออยู่บ้านหลังนี้ก็พอแล้ว
โอ้ย โอ้ยสวยมากเลย
เฮ้ยไม่เคยเห็นตอนแรกพี่ดูไม่ใช่หมูนะ
จริงเหรอคะ
พี่ดูเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> เป็นเพื่อนตัวเล็กก็เออดูดิ
เออมัน
คลาสสิก ตอนกลางวันทุกคนจะนอนอยู่บ้านหมดเลย แล้วก็ใช้ฟืนเป็นส่วนใหญ่ครับดู
โอ้ฟืนฟืนเต็มเลย
แล้วใน แล้วแล้วบันไดก็คือเป็นบันไดเก่าๆที่เป็นไม้แผ่นใหญ่ๆดูดิ
ค่ะที่เราจะไปเอาไอ้เม็ดไอ้เนี่ยค่ะมันจะเป็นนี่คือต้นมัน
ต้นมันนะอ๋อก็คือเอาเอาตัวต้นมาแต่ว่ามันก็คือน่าจะมีเก็บอยู่แล้วนะมาดูหมูหน่อยครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดีกว่านะเพราะว่าคนที่นี่น่ารักอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนได้เดินทางเข้ามา อ่ารัดคำใต้ได้อยู่ค่ะ
ตีไม่ล่ะ
นะ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับค่ะ ได้ยินคำไตเขาก็ไปแล้ว <laughs> มาแอลอีดีนะ อืมชนบทวิถีชีวิตชาวบ้าน เขาคงประมาณว่าเขาคงคิดว่ามีนามาจากกรุงเทพอ่ะมีนา
ใช่ไม่น่าต้อง
เขาเราต้องแต่งตัวเป็นสาวชาวป่านะ
ค่ะ
ไปเถอะไปไปน้องๆไปเอาละมันมีทางรถยนต์แล้วจะไปกลัวเลยพี่เสี่ยวมากเลยเมื่อกี้เขา เขาบอกทางเล็กมาก รถยนต์มีวะเนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์ได้อยู่น่าจะกลับได้อยู่แต่รถยนต์ไม่ไม่แน่ใจอ่ะมีนาดูทางนะจ๊ะ คนดูกำลังตื่นเต้นมีนาเอากล้องไปดูข้างๆดิน้ำมันไหลข้างๆสวยมากเลยลองดู โอ้โห ต้นไผ่ไผ่ก็ใหญ่
อุ้ย <chuckles>
ไม่เป็นไรจ้ามีนาอย่าตกใจอย่าตกใจ โอ้โห
โห
โอ้ขวาก็มีแม่น้ำมีนาซ้ายก็มีคู่เลย หมูเยอะมากเราดูดิแต่ละบ้านนี่เลี้ยงหมูเยอะมากเลยคนคนชนเผ่า เราหุ่นเลี้ยงหมูเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ทางเข้าไร่เออ
เวลามีงานเขาก็จะต้องฆ่าหมูอืม
อืม
แต่หมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงปล่อยเลยนะคะ
เออเนี่ยปล่อยดูเดินตามน้ำเออ
ปล่อยแบบเนี่ยค่ะให้หากินเอง <chuckles> อุ้ยหมู
ดูดูตามน้ำน้ำเนี่ยเออตัวน้อยๆอ่ะ
หมูตัวเล็กกระโดด
มีนาใจพี่ว่าเออมันคือนะจ๊ะแค่นี้ก็สวยนะจ๊ะ
ค่ะ
ดูดิ
<chuckles>
ลูกหมูยังลูกหมาเลยมีนาดูข้างไหนป่ะเนี่ยดูดิยังลูกมองลูกแมวเลยเนี่ย ดูดิ
นี่นอนดูนอนกันเต็ม
นี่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  สวยมากเลยดู
น่ารัก
เออว่ะ เออพี่ว่าเอาเอาเอาแค่นี้ก็พอน่าจะประมาณนี้แหละถ้าขึ้นไปเนาะแต่พี่ชอบวิวตรงนี้มากเลยมีนาก็เดี๋ยว
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าคราวหน้า มีนาจะต้องเอ่ออาจจะต้องแบบมาค้างคืนแทนแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราจะไม่คุ้นเคยไง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าชาวบ้านก็คือแบบเหมือนว่าไม่ค่อยมีคนมาเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกหน้าว่ะแล้วก็ช่วงนี้คือช่วงไม่ค่อยอะไรเงี้ยอุ้ยมีลงไปพอดีนี่นะที่เราจอด
ค่ะ ไปแล้ว โอ้
โอ้
อืม
ตกลงมีนาจะขึ้นหรือจะลงจ๊ะ
ลงก็ได้ค่ะ
เออ
ไปหา
คราวนี้คราวนี้ไปหาอะไรกินดีกว่าไปหาของป่าดีกว่า
อะไร ค่ะ
นะตามนั้นเลยจะขออนุญาตดูวิวก่อนไปนะครับก็ ขอดูนิดนึง โอ้โห คืออันนี้คือแม่น้ำครับแล้วก็เห็นหมูเหมืออะไรไปหากินรู้สึกว่าธรรมชาติดีจริงๆครับดูเนี่ยวิถีชีวิตที่น่าไหลกับธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องราวการเดินทางที่ดีจริงครับผมว่าจะขึ้นไปแล้วไม่แต่ไม่ขึ้นนะครับกลัวไม่มีที่กลับรถแล้วทางเล็กมากเนี่ยอย่างเมื่อกี้ถ้ารถขึ้นไปเราสวนลงมาคือไม่มีทางที่จะเบี่ยงลงนอกจากว่าถอยถอยหลบก็อ่าขึ้นหลบนะครับถ้ามีที่จอดก็น่าจะได้อยู่ถ้ามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยว พาไปทัวร์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยแต่ดูดิเลี้ยงหมูปล่อยแล้วก็ดูสายน้ำที่เขาแบบว่าเออแบบปล่อยให้รถไหลลงมาแล้วหมูหากินตามธรรมชาติรู้สึกดีงามตามท้องเรื่องกับการเดินทางที่ ได้มาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาน้องๆไปทานข้าวก่อนนะครับน้องๆน่าจะคงหิวแหละโอ้แต่ชอบมากเลยน้ำตกไหลผ่านหน้าบ้านธรรมชาติที่ยังคงน่าค้นหาเราไก่ก็ทำเองยกพื้นสูงเพื่อให้ได้กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติของตัวเขาเองแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองจากการไปซื้อพวกวัสดุที่แบบว่าอาจมาจากเมืองนะครับนี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนที่อยู่ติดป่านะครับ โอ้ได้ยินเสียงหมูไปไปกินไปกินอะไรตรงริมน้ำเขารู้สึกชอบมากเลยนะ ลำลาบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะครับเจอกันอีกครั้งเดี๋ยว น้องมีนาพาไปกินอะไรก็ว่าตามนั้นเลยเนาะ หิวข้าวแล้ว ดูดิโอ้โหนี่ดงหมูป่า เล่นน้ำเต็มเลยสุดยอดต้นไม้ใหญ่ด้วยนะมาเฮาแล้วเดี๋ยวเขาว่าเอานะครับพอดีเพื่อนน้องมาอยู่แล้วดูต้นไม้ดิสุดจัดสุดจัดสาธุนะ บ้านติดป่าครับนี่ สุดยอดไปนะครับเดินทาง โอ้โห มาถึงโซนที่ต้องเก็บผลไม้ป่าแล้วครับตรงนี้จะเป็นไร่เขาครับที่ลงไปตามเขารถยนต์นี่หมดสิทธิ์นะครับ มีทางมอเตอร์ไซค์ได้อยู่แต่ว่าคนเดินไม่ได้ชัวร์กว่าแล้วตรงด้านล่างจะเป็นริมทางแล้วก็มีรั้วไม้ไผ่ที่เขากั้นวัวกั้นควายกั้นหมูกั้นอะไรด้วยครับ นะเดี๋ยวน้องๆจะพาผมไปเก็บผลไม้ป่าซึ่ง จริงแล้วก็มีตามร้านค้าทั่วๆไปแต่ว่ามันจะเป็นร้านค้าข้างทางที่ไม่ใช่เป็นร้านค้าที่แบบขายของที่แบบสะดวกซื้อเนาะ เนี่ยผมขึ้นมาประมาณโค้งเนี่ยก็เจอกับต้นไม้ที่สามารถจะหาเก็บไอ้ลูกอันนี้ได้เนาะ มีไหม
ผิดค่ะ
ไม่ใช่ต้นนี้เนาะ
ไม่ใช่ต้นนี้ค่ะ
มีนาหลอกพี่อีกแล้วดู
<chuckles> มันคล้ายกันค่ะ
เออ
เดี๋ยวระหว่างทางน่าจะมีค่ะ
ถ้ามีก็เก็บไม่มีก็ไม่เก็บแล้วจ้ะพี่จะกินอย่างอื่นแล้ว
<chuckles> หาหาข้าว
มีขนมขนมซื้ออะไรให้พี่บนรถมั้ง
มีนมค่ะ
อ่ะ ดูดิพี่ชอบ
<chuckles> ค่ะ
ไม่รู้หนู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 จะกินเองก็บอกไปเลย
ใช่
เออตามนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีกว่าน้องบอกรถทางรถสวนทางไม่ได้ครับเมื่อกี้รถมาตามตูดผมตกใจมากเลยผมว่ามันสวนทางไม่ได้อะ อ่ะอย่างเดียวเนี่ยเวลาจะหลบทีก็หลบลำบากครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับดูดิ คือไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอาความปลอดภัยดีกว่าเนาะมีนา
คะ
ตกลงพี่จะได้กินผลไม้ป่าไหมครับ
เนี่ยค่ะมันต้องหาแถวนี้
โอ้แต่
มีแต่เปลือก
โอ้เหรอ
ค่ะเปลือก
นู่นมีนามีคนหาปลาด้วยป่ะ วานแห่เต็มเลยนู่นนะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาอีกทีนะ
ค่ะ
มา
หนูอยากได้ลูกอันนี้มากเลย
อ๋อคือเป็นเปลือกใช่ไหมแต่ว่าลูกไม่มีเหรอ
ลูกมัน
ทำไมมีนาช่างเก็บไปกินก่อนพี่ได้ยังไง
<chuckles>
อ๋อต้นไม้แดงพี่รู้แล้วพี่เห็นในป่าคือเปลือกมันเนี่ยที่ว่าเอามาทำฟืนแล้วแล้วเป็นอย่างดีเลยใช่ไหม
เปลือก
โอ้ใช่ใช่ใช่เออนี่ โอ้เหรอ โอ้ยมีนา สำหรับน้องมีนาจ้ะ
<chuckles> โอ้ย <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออนี่รู้แล้วที่เขาเอาไปทำอ๋อพี่เคยเห็นแล้วแต่พี่ไม่คิดว่าเม็ดมันเป็นเม็ดไอ้นี่ไง
โอ้ย หนูชอบหามากแต่อันนี้มันเล็กมากนะคะถ้าเม็ดใหญ่ๆคือแบบ
อืม
อร่อยมันหอม
อร่อยนะอย่างนี้กินได้ไหม
มันต้องเอาไปทอดค่ะ
เอ้ากินดิบๆไม่ได้เหรอหรือไปอบอ่ะ
เหมือนเอาไปคั่ว คั่วกับกระทะร้อนๆไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ
พี่หิวข้าวต้องไม่นานต้องทำอะไรให้พี่กินแหละน้องมีนานี่หลอกพี่กันเนี่ยหลอกพี่ไปไกลยันนู่นแล้วก็คือ
<chuckles> ไม่มีอะไรกิน
เออไม่มีอะไรกินให้พี่อดอยากปากแห้งอยู่ได้เนี่ยโกรธแล้วแหละ
<chuckles> ไปตกปลากับเขา
นี่นี่นี่นะ มันค้างยังไม่มีเนี่ยมันคาบนต้นเลยเนี่ย มันมันไม่มีแล้วใช่ไหมมีนามันไปไหม
ต้อง ชาวบ้านน่าจะเก็บหมดแล้วนะคะ
เออนะมันก็มีบนต้นแต่ว่ามันมันมีแต่เปลือกครับ อ๋อนี่นี่อ่ามียังไม่แกะครับมาน้องชายเอามาให้แล้วลองดูครับ
ลอง
จะใหญ่ไม่ใหญ่ต้องดูที่มีนาครับนะ
<chuckles>
มีนาแกะได้ไหมจ๊ะเอ้ยปากกัดอ๋อ
<chuckles> ไม่ใช่ <chuckles>
มาพี่ลองดูบ้างมีนาเถอะพี่ทีมีดไม่ได้มาด้วยว่ะมีดแมงเหนือได้มาด้วยวันนี้ กะจะกะจะมาหาปลาเลยไม่เอามีดมาไงสุดท้ายคือไม่ได้มีอะไรกินแล้วเนี่ย
ไม่ได้
มีนาจ้ะพี่ว่าไม่ต้องกินแล้วจ้ะกลับเถอะจ้ะ
ค่ะ มีแค่นี้ <chuckles> สองเม็ด
อ่างั้นไม่เป็นไรเออสองเม็ดนะ
<chuckles>
มีสองเม็ดเอง อ่าอ่าอ่าเอาไปคั่วให้ให้พี่กินกระทะก็ไม่พอกินนะจ๊ะเอาเป็นว่า
<chuckles> ไม่พออิ่ม
ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปแล้วพี่ไม่พี่ไปกินข้าวแล้ว
อืมภาษา ไทยใหญ่เรียกว่าหมักหมักแตบจราน
หมักแต๊บจรันนะ
ค่ะ
พี่ลองชิมจากมือเมนาจะหวานไหม
ในจราน
กินกินทั้งเปลือกได้ไหมครับ
มีดินนะคะเปื้อนดิน
อืมดินน่าจะหวานนะวันนี้
เปื้อน
อ่ะเก็บไว้ก่อนมีนาเก็บไว้กินเองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับแล้วก็มาจบที่บ้านของคุณพ่อน้องมีนาครับพาน้องๆมาส่งแล้วก็พามีนามาล่ำลาคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะพี่ยังติดใจบ้านอยู่บ้านหลังเก่าๆเมื่อกี้ที่ทางเราผ่านมาแต่คราวเนี้ย
<chuckles>
เขาไม่รู้จักเราเขากลัวเรามากแต่บ้านเก่าติดริมน้ำแล้วสวยมากเป็นบ้านแบบว่าคลาสสิกจริงๆนะมีนานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีไปให้ได้ต้องไปหาคนรู้จักแล้วก็เดี๋ยวพี่มีเทคนิคมีนาจะได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่ที่นั่นแบบว่ามีนาจะมีความสุขตลอดเลย
ไปไปตีสนิท
เออจะไปตีสนิทก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณนะครับมีนานะสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่องก่อน
ขอบคุณค่ะ อ่าขอฝากช่องมีนาหนึ่งหกห้าหกด้วยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
พี่จะเข้าไปดูนะครับว่าน้องมีนาจะสวยแบบเหมือนที่อยู่ในช่องพี่ไหม
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
จัดไป โอ้โหเรามาดูกระท่อมน้อยๆครับของผมเอ้ยของคนที่นี่ครับสวยมากพี่สาว คือเนี่ย